สวัสดีคริสตจักรไทยชนะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ นาทีมีพระพร เรามีคุณพลอยไพลินมาร่วมแบ่งปันพระพรให้กับเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือการมองเห็นความรักของพระเจ้า ผ่านบทบาทความเป็นแม่ที่คุณพลอยไพลินได้แบ่งปันไว้นะคะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมว่าอบอุ่นหัวใจมากเลยนะครับ เกี่ยวกับความรักของแม่ ซึ่งคุณพลอยไพลินจะมาช่วยให้เราเห็นภาพว่าความรักที่ยิ่งใหญ่นี้ สะท้อนความรักและพระคุณของพระเจ้าได้อย่างไรบ้าง
ก็หัวข้อวันนี้อบอุ่นจริงๆค่ะ แนวคิดหลักๆเลยนะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยเหมือนเป็นของขวัญจากพระเจ้า แล้วก็เป็นเหมือนเงาสะท้อนพระลักษณะของพระองค์ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ มันทำให้เราพอจะสัมผัส หรือว่าเข้าใจความรักของพระเจ้าที่อาจจะดูยิ่งใหญ่ มองไม่เห็นจับต้องยากได้ชัดขึ้น ผ่านความรักของแม่ที่เราคุ้นเคยนี่แหละค่ะ
ครับ
เหมือนเรียนรู้เรื่องพระเจ้าโดยที่ยังเอ่อไม่ทันได้เปิดพระคัมภีร์เลยก็มีค่ะ
อ๋อ เป็นมุมมองที่ดีมากเลยครับ ทำให้เรื่องที่ดูอาจจะไกลตัวเข้ามาใกล้เรามากขึ้น แล้วความรักของแม่ที่สะท้อนความรักพระเจ้าในแง่มุมไหนได้บ้างครับ เริ่มจากตรงไหนดีครับ
ค่ะ ประการแรกเลยที่เห็นได้ชัดมากๆก็คือ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขค่ะ
ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข
ใช่ค่ะ คือในพระคัมภีร์โรมบทที่ห้าข้อแปดก็บอกไว้นะคะว่า พระเจ้าทรงรักเราก่อน ตั้งแต่เรายังเป็นคนบาปอยู่เลย พระคริสต์ก็สิ้นพระชนเพื่อเราแล้ว
ครับผม
เห็นไหมคะว่าความรักของพระเจ้ามาก่อนเลย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราดีพอไหม เราทำอะไรให้พระองค์หรือเปล่า ซึ่งความรักของแม่ก็ มีส่วนคล้ายตรงนี้มากค่ะ คือแม่เริ่มรักลูกตั้งแต่ตอนไหนคะ ตั้งแต่รู้ว่ามีเขาอยู่ในท้อง
ใช่ครับ
ยังไม่เห็นหน้าเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกจะออกมาหน้าตาแบบไหน ผิวสีอะไร แข็งแรงดีหรือเปล่า แต่ความรักมันเกิดแล้ว
อืม
และแม่หลายๆคนก็เริ่มปรับตัวใช่ไหมคะ ยอมอดของอร่อยที่ชอบ แต่ไม่ดีกับลูก ยอมเหนื่อยมากขึ้น พอคลอดออกมาแล้วแม้ลูกจะดื้อบ้าง ไม่สมบูรณ์แบบ หรือบางทีทำผิดพลาดไปในชีวิต ความรักของแม่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ตรงนั้นค่ะ ไม่ได้หายไปไหน
การที่แม่ยังรักลูกแม้ตอนที่ลูกทำผิดพลาดนี่มัน มันทรงพลังมากๆเลยนะครับ มีตัวอย่างอะไรที่พอจะเล่าให้ฟังไหมครับ
มีค่ะ มีเรื่องของคุณแม่ท่านหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องเล่ากันมานะคะ ลูกชายท่านติดคุก ซึ่งในสังคมเราก็มองว่าเป็นเรื่องน่าอายใช่ไหมคะ
ครับ แน่นอนครับ
แต่คุณแม่ท่านนี้ก็ไปเยี่ยมลูกตลอด ไม่เคยแสดงท่าทีรังเกียจหรือแบบตัดขาด แล้วท่านก็พูดกับลูกชายประโยคนึงว่า แม่ไม่เคยภูมิใจในสิ่งที่ลูกทำเลยนะ แต่แม่ก็ยังรักลูกเหมือนเดิม
โห
ประโยคนี้เอ่อมันสะท้อนความรักพระเจ้าได้ดีมากเลย พระเจ้าเองก็ไม่ทรงพอพระทัยที่เราทำบาป แต่พระองค์ก็ไม่เคยหยุดรักตัวเรา
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เป็นความรักที่ไม่ตัดสินการกระทำแต่ยอมรับในตัวตนจริง ๆ มันเชื่อมโยงกับพระคุณมากๆเลยครับ แล้วนอกจากความรักที่ไม่มีเงื่อนไขแล้ว มีมุมไหนอีกบ้างครับ
ค่ะ ประการที่สองก็คือความห่วงใยและการปกป้องค่ะ
การปกป้อง
ใช่ค่ะ ในสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อ สี่ มีภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมาก บอกว่าพระเจ้าจะทรงปกป้องเราไว้ด้วยปีกของพระองค์ ให้เราลี้ภัยอยู่ใต้ปีกนั้น
ครับ นึกภาพออกเลยครับ
เหมือนแม่นกที่กางปีกปกป้องลูกน้อยจากอันตรายต่างๆ พระเจ้าก็ทรงเฝ้าดูเราแบบนั้น พร้อมจะปกป้องเราตลอดเวลาไม่เคยหลับไหลเลย ซึ่งความห่วงใยของแม่ก็สะท้อนภาพนี้ได้ชัดเจนมากค่ะ แม่เป็นเหมือนปีกที่คอยปัดเป่าคุ้มครองลูกจากอันตรายทั้งที่มองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะคะ
จริงครับ
ไม่ใช่แค่กันภัยทางกาย แต่รวมถึงการตักเตือน การชี้แนะสิ่งที่ดีๆ ด้วยความหวังดีจริงๆ
ใช่ใช่ครับ
แล้วความห่วงใยนี่มันไม่เคยหมดไปเลยนะคะ ต่อให้ลูกจะโตแค่ไหน อายุ สามสิบ สี่สิบ มีครอบครัวแล้ว หรืออยู่ไกลกันแค่ไหน
ครับผม
ในสายตาแม่ลูกก็ยังเป็นเด็กน้อยที่แม่เป็นห่วงเสมอ และแม่มักจะสังเกตเห็นอะไรเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่คนอื่นอาจจะไม่เห็น
ใช่เลยครับ
รู้สึกได้จากน้ำเสียง แววตา หรือบางทีแม่กำลังยุ่งๆทำอะไรหลายอย่างอยู่ แต่สัญชาตญาณมันบอก ตาเหลือบไปมองลูกตลอด
เหมือนมีเรดาร์พิเศษเลยนะครับ ความห่วงใยที่ต่อเนื่องยาวนานแบบนี้ มันรู้สึกถึงความไม่ทอดทิ้งจริง ๆ ครับ ซึ่งก็น่าจะโยงไปถึงประเด็นต่อไปได้เลย เรื่องความเสียสละใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประการที่ สาม ก็คือ ความเสียสละและความอดทน อันนี้ก็เป็นอีกภาพที่ชัดมากๆ พระคำยอห์นบท สิบห้า ข้อ สิบสาม บอกว่าไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้ คือการที่คนหนึ่งยอมสละชีวิตเพื่อเพื่อนของตน ซึ่งแน่นอนว่าชี้ไปที่การสละพระชนของพระเยซูเพื่อเราทุกคน
ครับผม การเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ค่ะ แต่ความรักของแม่นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราเห็นภาพความเสียสละที่มันจับต้องได้ในชีวิตประจำวันของเราเลย
อืม
แม่ส่วนมากมักจะให้โดยที่ไม่ค่อยคิดถึงตัวเองเลย ไม่ค่อยหวังผลตอบแทนด้วย คิดแต่ว่าลูกจะได้อะไร ลูกจะมีความสุขไหม
ครับ
ยอมสละเวลาความสุขส่วนตัว หรือแม้แต่ความต้องการพื้นฐานง่าย ๆ เช่นเออยอมกินของไม่อร่อย หรือกินของเหลือ เพื่อให้ลูกได้กินของดี
ใช่ครับ เคยเห็นบ่อยๆครับ
ๆ ยอมทำงานหนักลำบากเพื่อให้ลูกได้เรียน ยอมใส่เสื้อผ้าเก่าๆ เพื่อเก็บเงินไว้ให้ลูกใช้ หรืออดทนกับความเหนื่อย ความเจ็บป่วย ความผิดหวังต่างๆ นานาเพื่อลูก มีคำพยานจากน้องยี่หวาที่บอกว่าสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่าโง่ อย่างแม่ยอมกินของเหลือ ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ เพื่อเก็บเงินให้ลูก
อ๋อครับจำได้
ค่ะ อันนั้นมันสะท้อนอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นคะ
สิ่งที่โลกอาจจะมองว่าเป็นการกระทำที่ดูไม่ฉลาด ดูโง่ จริงๆ แล้วมันคือความรักที่ฉลาดที่สุด เป็นการเลือกที่จะเสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย
อืม
มันคือความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวจริงๆ คำพยานนี้ดีมากๆ กระตุ้นให้เรามองมุมใหม่ ให้เห็นคุณค่าว่ามันคือความรักนะ ไม่ใช่ความโง่ ความรักของแม่ที่เราสัมผัสได้จริง ๆ ในชีวิตเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจความรักของพระเจ้าที่บางทีก็ดูยิ่งใหญ่เป็นนามธรรมได้ง่ายขึ้นจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
พอเราซาบซึ้งกับสิ่งที่แม่ทำให้เรา เราก็อาจจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า พระเจ้าทรงทำอะไรเพื่อเราบ้าง
ใช่ค่ะ เพราะเราตระหนักถึงความรักที่ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเลยของแม่ การปกป้องดูแล ความเสียสละที่ท่านมีให้เราเนี่ย เราจะยิ่งสัมผัสได้ถึงความรักของพระเจ้าที่เป็นต้นกำเนิดของความรักเหล่านี้ ซึ่งมันยิ่งใหญ่กว่าลึกซึ้งกว่านั้นมากๆ ก็เลยอยากจะหนุนใจลูกๆทุกคนนะคะ ให้เราเห็นคุณค่า ระลึกถึงพระคุณของคุณแม่ แล้วก็แสดงความรักความกตัญญูดูแลท่าน ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โดยเฉพาะตอนที่ท่านยังอยู่กับเรานะคะ
ครับผมสำคัญมากครับ
แล้วก็สำหรับคุณแม่ทุกๆท่านด้วยค่ะ ก็อยากหนุนใจเหมือนกันว่าในขณะที่ท่านกำลังทุ่มเทความรัก เสียสละเพื่อลูกอยู่นั้น ขอให้มั่นใจนะคะว่าพระเจ้าเองก็ทรงรักห่วงใยแล้วก็พร้อมจะปกป้องคุณแม่มากยิ่งกว่าที่คุณแม่รักและห่วงลูกเสียอีก
หืมเป็นกำลังใจที่ดีมากครับ
ค่ะ ให้วางใจในการนำของพระองค์นะคะ ในการเลี้ยงดูลูกๆในยุคสมัยนี้ที่มันก็มีความท้าทายเยอะเหลือเกิน
ครับ
ก็ขอสรุปสั้นๆอีกทีนะคะว่าแม่คือของขวัญล้ำค่าจากพระเจ้าจริงๆ เป็นเงาสะท้อนความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตเรา ขอให้เราตอบสนองด้วยการรักให้เกียรติคุณแม่ของเรา แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด คือรักพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งความรักนิรันดร์ที่ไม่เคยหยุดรักเราเลยค่ะ
ครับผม วันนี้ได้รับพระพรข้อคิดดีๆ มากมายเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดพระพรดีๆ ที่จะนำมาเล่าให้ฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่กับ สิบ นาทีมีพระพรในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าอวยพร